มา นั่งเร็วๆ มานำกราบพระมานี่เร็วๆ มานั่ง
อ้าวกราบหนึ่ง
มานั่งกราบหนึ่งเร็ว
ฝึกว่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแก่เทพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติมิตรทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สา
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเทภันเตสังโฆจานาตุอายันตัทธมะภาโคเถระจาจาสุนาติภวเสสาภาจาอัมหากังตาสุนันตุภิกขุจะสามเณราจะปะหัตถาจะยะธาตุขังปริจินตันตุ
สา
สาธุ
ธุ
ก่อนที่รับพรนะก็ ฟัง นิดหน่อยนะเป็น ธรรมะสั้นๆไว้เป็นที่ระลึก เรื่องธรรมะ มีอยู่หลายหมวดหลายหมู่ นะแต่สรุปลงด้วยว่า เป็นปัจฉิมโอวาทของพระเจ้าก็คือไม่ประมาท นะเป็นคำตรัสครั้งสุดท้าย ซึ่งจะทำให้เราระลึกหวนระลึกแล้วก็ เนื่องว่าวันเวลาของเรา มันมีน้อยลงน้อยลงไปเรื่อย ท่านเคยตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เวลาล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ เป็นเครื่องเตือนสติให้ระลึกว่า วันเวลาเนี่ยไม่ได้คอยใครเขาดำเนินเข้าไปเรื่อย ในชีวิตของเรา มันก็เดินไปเรื่อยมันใกล้สู่หลักประหารแต่ว่าในช่วงชีวิตเราตรงนี้เหลือเวลาอีกไม่มากนักเนี่ย เราจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ พระองค์แนะว่า ให้ถึงพร้อมด้วยความ ให้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพื่อความไม่ประมาทเพราะนั้นประโยชน์เราก็ต้องทำ ประโยชน์เราก็ต้อง ทำให้เต็มที่ แล้วประโยชน์เรามีอะไรล่ะประโยชน์เราก็ทางกันแน่ว่า ให้ทำทานเพื่อขจัดความโลภ ให้รักษาศีลเพื่อ ทำจิตใจให้สะอาด นะมันไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนใคร นะ แล้วก็ให้ภาวนาขจัดความหลง นะเพราะว่าถ้าเราตั้งใจบำเพ็ญจิตภาวนาเราก็จะเห็นความจริงว่า พุทธศาสนาเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ด้วยการกระทำ นะอาจจะไม่เชื่อก็ตามแต่ว่า เราทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งจะพบความจริงว่าเมื่อจิตสงบแล้ว เราจะได้เห็นว่า ทุกชีวิต เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องดับไป เป็นธรรมดาเห็นความจริงอย่างนี้มันก็ถอนการยึดมั่นถือมั่นจากตัวเราของเรา ทำให้จิตเราหลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการ แล้วก็นำประโยชน์ใหญ่สู่เรา สรุปว่า ไม่รักไม่เกลียดไม่เบียดเบียนใครนะประโยชน์ใหญ่ก็จะเกิดกับเราเห็นตามความจริงว่าทุกอย่าง ไม่ใช่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป วันหนึ่งเราก็จะเข้าใจแล้วว่าเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ยึดไม่หลงไม่ถือ นั่นละความสุขจะมาถึงเราจริงๆนะก็ขอให้เราได้ลงมือปฏิบัติเลยนะนิดหน่อยก็ยังดีทำไปวันละนิดวันละหน่อยไปเรื่อยๆเอา ต่อไปก็ให้พร ยะถาวารีวหาปูราปุริเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพ
มังคลัง
ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภาวันตุเต เดี๋ยว
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ น้องปิดเลย